เบิ่งกินทำนี่กินได้นี่
<laughs> สวัสดีค่ะ มาพบกับเรานะคะในช่องพังอรทัยนะคะ สวัสดีทุกท่านในคลิปนี้นะคะ <laughs> ดูดูนะคะว้าวหนูซันเดย์ หนูซันเดย์มาหาพี่อรทัยนะคะเมือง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 เอ้ยดื้อคัก
เรียนเขาไปหลอดท้องเนี่ยนะ
ดื้อคักดื้อคัก ผู้สาวน้อย โอ้
ได้เขายังหน่อยกว่าไหม
อีหล่าคือยางมาไก่แท้ลูกฮะ อีหล่าคือยางมาไก่แท้พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเมืองค่ะเมือง <laughs> ดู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  น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะคะ
ดูอีหยังนะ
เบิ่ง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 
น่ารักน่าเอ็นดูมากเลย
หูซะด้วย อีมั่วอี
<laughs> ดูนะคะดู มาแล้วมาแล้ว
แม่นมันจะได้หู
เออดีใจดีใจ
อืมมันบ่
อ่ะดูแดดพี่ออไทย
เพื่อนมาร้องกันใหญ่เลย
พี่ออไทยเห็นน้องไหมลูก พี่ออไทยเห็นน้องไหมลูก โอ้ยดูค่ะดู ดูค่ะแม่แม่ดูนะคะ อาการพี่ออไทยเห็นน้องไหมลูกเห็นน้องไหม
ยังต่างเลยนะ
เห็นน้องไหมลูก เห็นน้องไหมนั่น เออนะคะ
มันยังหูว่าสร้างน้อยเป็นยังไงเนาะ
นี่นะคะ เออ <laughs> มามามาหาพี่ออไทยเร็ว อุ้ยรู้จักถอนหญ้าด้วยนะคะ นี่รู้จักถอนหญ้าด้วยเออเก่งแล้วเก่งแล้ว รู้จักถอนหญ้าแล้วนะคะนี่ <laughs> รู้จักถอนหญ้าโอ้เก่งมากๆเลย โอ้เก่งมากเลย เก่งมากเล
แต่มันรุดของมาติ
ย เอ้
มันรุดของมาติ
<laughs> ไอ้หนูซันเดย์หนูซันเดย์ เอ้ย หนูซันเดย์มาลูกมา
เบิ่งมันเบิ่ง
หาพี่ออไทยมาลูกมา หาพี่ออไทยมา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  เออ ดูนะคะดู <laughs> ดูค่ะดู
งามเลยพี่เต้กินดีเลยนี่
<laughs> เฮ้ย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 
แม่นเต้ งามบ่
เอาเพิ่งค่อยขยับขยับมา ค่อยขยับขยับมาเรื่อยๆ <laughs> ค่อยขยับขยับมานะคะ นี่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 เออเฮ้ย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  <laughs> มาพี่ออไทย มาแล้วลูกแล้วหาน้องบอหาน้องบอ มาดูนะคะพี่ออไทย อาการพี่ออไทยเห็นน้องไหมลูกเห็นน้องไหม ฮะ เห็นน้องไหม อุ้ยมาดูนะคะมาดูอาการพี่ออไทยเห็นน้องนะคะ เห็นน้องซันเดย์นะคะ วันนี้น้องซันเดย์มาเล่นด้วยนะคะมาเดินออกกำลังกายเดินมาไกลมากเลยนะคะพี่ๆแม่ๆค่ะอุ้ยดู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 อาการพี่ออไทย ดูอาการพี่ออไทย พี่ออไทยอยากหาน้องแล้วมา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  คอยเถิบคอยเถิบ <laughs> คอยเถิบคอยเถิบไปเรื่อยๆ <laughs> คอยเถิบไปเรื่อยๆคอยเถิบไปเรื่อยๆค่ะนี่ นี่คอยเถิบไปเรื่อยๆคอยเถิบไปเรื่อยๆ <laughs>
เออเพิ่นว่าอยากมันกินมันกินแล้วมัน
ดูนะคะดู <laughs>
เออ มันบ่คือเขา
โอ้ย มึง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 โอ้ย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  <laughs> โอ้ยดื้อคักดื้อคัก
บ่ได้ เออกินแล้วมันเป็น
ดื้อคักดื้อคัก
มันเป็นหยังดอก
ดูนะคะดู
บ่แล้ว
เด็กน้อยเด็กน้อย
มันอยู่นำเพิ่นมันเป็นอยู่
เข้าสามสามเดือนแล้วยังไหม
ขี่เป็นก้อนดีขนาด
ฮะ สามเดือนแล้วได้เนาะแม่นบอ
สามเดือนแล้ว
<laughs> เด็กน้อยสามเดือน เด็กน้อยสามเดือนเด็กน้อยสามเดือน มาแล้วมาแล้ววันนี้มาถึงบ้านพี่ออไทยเลยนะคะ เก่งมากๆเลย หนูน้อยซันเดย์เก่งมากๆเลยวันนี้เดินมาถึงบ้านพี่ออไทยเลยนะคะ เก่งมากเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเก่งมากเลย
เออ มันมันมาหนาออก
<laughs> เก่งมากเก่งมากเลยลูก เออ มาทักทายนะคะมาทักทายพี่ออไทยนะคะ อืม ดูนะคะดู
แม่น
เอ้ยเอ้ยอย่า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  <laughs> บางทีเพิ่งก็หาว
นั่นเห็นว่าลูกมันอ้วนไหมขามันเป็นลันเป็นลันไหมขาเหี้ยนข่อยไหม
<laughs> เออ
ความที่เสียไว้นะ
มีเนื้อมีหนังแล้วนี่สาวหน่อย
อืม
อืมมีเนื้อมีหนังแล้วนี่ เด็กน้อยวัยสามเดือน เด็กน้อยวัยสามเดือนนะคะ น่ารักมากน่ารักมาก
นี่แต่มันยืนอยู่ซื่อได้มันยืนอยู่ซื่อได้
<laughs> พี่ออไทยเห่าโอ้ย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 
เมื่อกี้มันฟันแต่ขาแม่มันไป
<laughs> เออแข็งแรงมาก
มันเลียนอันรอดแต่ขาแม่มันเสียกว่าเอาอยู่แม่มันหัวเอาลูกเนี่ย
เออ อันนี้เราเดิน โอ้เดินมาถึงบ้านพี่ออไทยได้แล้วนะคะถึงบ้านด้วยโอ้โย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  โอ้โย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  หิวแล้วหิวแล้ว
จาน
หิวแล้วหิวแล้ว <laughs> หิวแล้วหิวแล้ว
แม่นบ่ ย่อยย่อยจะหน่อย
มันใหญ่พอใหญ่ต้องใหญ่ก็จะต้อง
หิวแล้วหิวแล้ว หนูน้อยหิวแล้ว <laughs> ดูพี่อรทัยนะคะ
จะอยู่ประจำเลยได้บัดนี้
นี่ วันนี้ดีใจนะคะ ดีใจ นี่หนูน้อยดีใจหนูซันเดย์เดินแข็งแรงมากเลยนะคะ เดินแข็งแรงมากมาถึงบ้านน้องอ่าพี่อรทัยเลยนะคะ โอ้โหเล่นยังนั่นโอ้เล่นยังนั่นโอ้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  <laughs> เล่นดีไซน์บ้านพี่เอา เออดีใจดีใจเดินออกกำลังกายได้มาไกลนะคะแม่แม่ค่ะ จากบ้านน้องซันเดย์มาก็ประมาณหนึ่งกิโลเนาะมาถึงบ้านพี่อรทัยเกือบหนึ่งกิโลนะคะ พี่พี่แม่แม่ค่ะ เกือบหนึ่งกิโลเลยนะคะ มาถึงบ้านพี่อรทัยนะคะ นี่เกือบหนึ่งกิโลเลยนะคะ เก่งมากเลย หนูซันเดย์เก่งมากเลยนะคะ เอ้ยนะคะ <laughs> สุดยอดสุดยอดเลยนะคะ พี่พี่แม่แม่ค่ะ เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยวัยสามเดือนนะคะ เดินเก่งมากแข็งแรงมากเลยนะคะ มาดูกันมาดูกัน พี่อรทัยเอ้ยไม่ร้องเลยเนาะนี่ <laughs> เวลาพี่อรทัยไปเล่นกับน้องที่บ้านนะคะ แทบจะพังคอกน้องได้เลยนะคะ เอ่อพี่อรทัย แทบจะพังคองคอกน้องได้เลยนะคะ
หูซ้ำเอา
อืมนะคะ
เฮายังหูเราเลี้ยงมันเนาะ
<laughs> สุดยอดสุดยอดเลยนะคะ
ตัวว่าสมัน
เออ
นอนกินนอนหงายอยู่สวก็บ่เห็นหอที่โทรมาใหม่
อืม <laughs> แม่แตงโมก็อ่ากินนะคะ เยอะๆนะคะ เพื่อบำรุงนะคะ เพื่อบำรุงน้ำนมให้น้องซันเดย์นะคะ น้องซันเดย์ เออสุดยอดสุดยอด <laughs> รถพ่วงรถพ่วงรถพ่วงย่างมาไก่คักเลยรถพ่วง เก่งแห้งเก่งแห้งรถพ่วงย่างมาหอดไก่เลย
กินอ้อยแล้วไม่ไหม้
สาวน้อยซันเดย์
แม่น้อยหูกินอ้อยน้ำเขาเหลียว
เนาะโอ้ยคือเก่งแท้ลูก
สามเดือนแล้ว
โอ้ยสามเดือนก็หูจะกินหญ้ากินนี่ละ <laughs> แม่แม่แตงโมเมื่อกี้ <laughs> ขึ้นทดแทนทดแทนไงทดแทนอ่ะนะคะ โอเคนะคะแม่แม่พี่พี่ๆค่ะ ในสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากพี่พี่แม่แม่ๆนะคะ เข้ามารับชมความน่ารักนะคะ ของหนูซันเดย์นะคะอ่าวันนี้มาเยือนถึงบ้านพี่อรทัยเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ